ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ ອາວອາ ນ້ອງອີແມ່ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ ອອກມາທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ມາຫາເລາະເບິ່ງເຂົາເຈົ້າໄຖນາເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງໄຖນາຮຸດພີ່ນ້ອງ. ອອກມາທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ມັນກໍຈະຊິແຫ້ງໆແດ່ຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກຫຼາຍເນາະ ຕົກຢູ່ແຕ່ວ່າຫາກຕົກບໍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍພໍດິນຊຸ່ມ ພໍດິນຫຍັງ ພໍວ່າໄຖໄດ້. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາກໍສ່ຳບ້ານເຮົາເນາະ ວິຖີຊີວິດບ້ານເຮົາແບບໃດກໍຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຮອດຍາມລົງໄຮ່ລົງນາ ເພິ່ນກໍຊິລົງໄຮ່ລົງນາ ຕຽມໄຖຮຸດໄຖຫ້ອຍໄວ້. ປາດ ແດດແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນນ້ຳຮ່ອງ
ເຫັດຫຍັງ?
ເຫັດເບືອ. ນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຫຼາຍຊ້ຳເນາະ ຂຶ້ນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ບໍ່ໃຫ້ເຄິ່ງຮອດຮ່ອງຊ້ຳ.
ເອົ້າ
ຫາຍ່າງເລາະຫຼິ້ນ <laughs> ຫາຂຸດຈີນາຍມາຂາຍມື້ນີ້.
ໂອ້ ມາລົງຫຼິ້ນນ້ຳ.
ນ້ຳຂຸ່ນ ບໍ່ເປັນຕາອາບດອກ ນ້ຳຮ່ອງຂຸ່ນ.
ໝ່ອງຫັ້ນມັນຕື້ນກວ່າອີກນະ.
ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອັນບ່ອນທີ່ສາວບົວຊື້ໄວ້ຫວ່າງເດືອນ 11 ເນາະ ຊິມີຢູ່ສີ່ຫຍ່ອມພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ສີ່ຫຍ່ອມເນາະ ກໍຄືເອົາງ່າຍໆ ດິນເຈົ້າດຽວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນ ທີ່ມັນເປັນດິນສີ່ຫຍ່ອມນີ້ກໍຄືສະໄໝແຕ່ກີ້ໂບລານເນາະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ແຕ່ສະໄໝໂບລານເນາະ ເພິ່ນຊິປັນໄຮ່ປັນນາ ກໍຄືວ່າຢາກໃຫ້ໄດ້ສ່ຳກັນຫັ້ນນະ ຫຼຸບສ່ຳກັນ ໂນນສ່ຳກັນ ເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ເຮັດແບບວ່າປັນແບບບ່ອນລະນ້ອຍບ່ອນລະເລັກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຈິງໆນະ ນາອັນເຈົ້າດຽວຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຫາກສີ່ຫຍ່ອມເນາະ ກໍຊິມີຫຍ່ອມທາງພຸ້ນແດ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຖຽງນາອັນນີ້ ຖຽງນາອັນນີ້ ໂຕນີ້ນີ້ເນາະ ຖຽງນາສາວບົວ. ອັນນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງຄວາມພູມໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າ <laughs> ສາວບົວໄດ້ອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຊື້ໄວ້ຈາກນ້ຳພັກນ້ຳແຮງພີ່ນ້ອງ ສອງຄົນສູ້ມານຳກັນພີ່ນ້ອງ ຄ້າກຳປັ້ນເນາະ. ສາວບົວກັບບ່າວໃບບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຄວາມອົດ ຄວາມທົນ ຄວາມຂະຫຍັນໝັ່ນພຽນ ຊື່ສັດຕໍ່ວຽກຕໍ່ງານທີ່ເຮົາເຮັດເຮົາສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄ່ອຍເກັບເລັກຜະສົມໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ 10 ກວ່າປີເນາະ 10 ກວ່າປີທີ່ສາວບົວກັບບ່າວໃບໄດ້ໃຊ້ຊີວິດນຳກັນມາພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ວ່າບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຕ່າງຄົນຕ່າງສູນເນາະ ສາວບົວກໍສູນ ບ່າວໃບກໍສູນ ແຕ່ວ່າກໍມາສູ້ນຳກັນ ມາໃຊ້ຊີວິດຮ່ວມກັນ ສູ້ຊົນຮ່ວມກັນພີ່ນ້ອງ ຈົນ มาฮอดมื้อนี้กะพี่น้องกะบ่ทันได้ถึงจุดที่ว่าดีที่สุด แต่ว่ามันกะถ้าเทียบใส่สมัยก่อนก็ถือว่าดีแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเทียบใส่กับชีวิตสมัยแต่กี้ที่เฮาบ่ทันได้มีหยัง บ่ทันได้มีเฮือน บ่ทันได้มีหยังเป็นของ แต่ว่าคือคุมื้อนี้เฮากะอย่างน้อยมีเฮือนอยู่ มีนาให้เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ภูมิใจที่สุดแล้วพี่น้อง นี่เนาะ อันช่วงนี้สาวบัวก็มีโอกาสได้กลับมาบ้านพี่น้อง อย่างที่สาวบัวถ่ายให้เบิ่งแหละเนาะ ก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านมาซองเนาะ ปีละเทื่อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเด็กน้อยปิดเทอมเนาะ สาวบัวก็มาฮับเอาลูกไปอยู่นำ ช่วงปิดเทอม 3 เดือนพี่น้อง อันนี้ก็บ่าวใบเพิ่นกำลังไถนาอยู่ แนวนี้แหละพี่น้อง วิถีชีวิตแบบบ้านเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นเฮ็ดแบบใด แต่ว่าทางบ้านสาวบัวก็ยังแบบเก่าเนาะพี่น้อง ยังใช้วิถีชีวิตแบบเก่าๆ เดิมๆ อยู่เนาะ ไถหุดไถห้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหากคู่มื้อนี้เพิ่นก็สิทันสมัยขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าสมัยแต่กี้เพิ่นสิดำพี่น้อง แต่ว่าคู่มื้อนี้นี่หว่านเนาะ ด้วยความที่ว่ากำลังเฮามีหน่อยพี่น้อง กำลังมีหน่อยเนาะ เพราะว่ามีแต่เอื้อย มีแต่เอื้อยกับอันอ้ายเขยเนาะ อยู่สองคน บัดทีนี้เพิ่นกะเทิงเวียกเทิงงาน เทิงอยากแล่นหาเงินหาทองเนาะ บัดนี้นามันกะค่อนข้างที่สิว่าหลายเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าเฮ็ดบ่ไหว ก็เลยว่าให้เพิ่นหว่านเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้อง ก็พอได้กินแต่ละปีเนาะ อย่างน้อยก็เฮาก็ได้กุ้มกินพี่น้อง ก็เฮ็ดไป คันแม่นสมัยคือแต่กี้นี่ โอ้ยพี่น้อง ตั้งแต่สาวบัวยังเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นพาดำพี่น้อง พู้นละเดือน 8 พู้นละ เดือน 8 จั่งค่อยแล้วพี่น้อง เข้าพรรษานี่ยังบ่ทันได้เข้านอนบ้านอยู่ สมัยแต่กี้นอนนา เพิ่นเอาควายไถเด้พี่น้อง บ่ได้แม่นรถคือสมัยคุมื้อนี้เนาะ สมัยคุมื้อนี้กะมันพัฒนาไปเรื่อยเนาะ มันกะค่อยขยับขยายเนาะ จากควายก็มาเป็นรถ อ้าว กะทันสมัยขึ้นมาแหน่จักหน่อย กะแบบนี้นี่แหละพี่น้องเนาะ ด้วยความที่ว่าเฮาก็อยากหาเงินเนาะ ในเมื่อว่าเฮาอยากหาเงิน เฮาก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่เนาะ เพื่อว่าเพิ่นสิได้ทุนแฮงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิลดแฮงงานลงไปอีกเนาะพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิตแบบบ้านสาวบัวก็แบบนี้พี่น้อง โดนๆ ได้มาเห็นเทื่อหนึ่งก็ <coughs> มีความสุขพี่น้อง ถึงแม้นว่าบ้านเฮามันสิแล้งมันสิแห้ง แต่ว่าบ้านเฮามันก็คือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง จั่งใดมันก็คือมีความสุขพี่น้อง คันเฮาได้กลับคืนมาอยู่บ้านอยู่ซองเนาะ แม้นว่าสิเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นเนาะ ได้เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้อง ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ได้เห็นพ่อเห็นแม่ ได้เห็นฮอยยิ้มของคนในครอบครัวเนาะ ส่ำนี้ก็ภูมิใจแล้วพี่น้อง บ่ต้องการหยังหลายในชีวิตนี้ ขอแค่ว่าเฮามีบ่อนให้อยู่ มีบ่อนให้กินพี่น้อง มีพ่อมีแม่ มีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ แต่ว่าสำหรับครอบครัวสาวบัวก็อาจสิบ่ได้อันนั้นเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ได้เสียไปหลายปีแล้วแหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีแต่แม่เนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะ สาวบัวกะมีโอกาสได้ออกทุ่งไฮ่ทุ่งนากะเลยพามาเบิ่งเนาะ ทางบ้านสาวบัวเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าอยู่ทางอื่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้อง รายงานโตแหน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งทักทายรายงานโตนำเนาะ คอมเมนต์เข้ามาว่าทางบ้านพี่น้องเขาเฮ็ดแบบใดเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา นี่แหละพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบัวก็สิได้ขออนุญาตไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะก่อนเนาะ จั่งสิค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งทีละเล็กทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่บ่ลืมสาวบัวเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน บ่ว่าสิเป็นทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี